สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ก็คือ หินค่ะ แล้วก็เมื่อเมื่อคืนนะคะ ก็อาจารย์ชื่นเขาก็แนะนำนะคะ ว่าให้เราอะค่ะ กำหินแล้วก็อธิษฐานก่อนนอนนะคะ ว่า เอ่อสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ หลับไปนะคะ แล้วก็ชื่นก็อธิษฐานนะคะบอกเออ ช่วยส่งพลังให้ชื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็พอตื่นเช้ามาชื่นก็ได้เจอแต่สิ่งดีนะคะ แล้วก็ได้ สิ่งที่เราอธิษฐานไว้ก็สำเร็จนะคะ เนี่ยค่ะก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ว่าให้ลองหาหินสักก้อนหนึ่งนะคะ ที่เราชอบอะค่ะ แล้วก็มากำก่อนนอน แล้วก็อธิษฐานพูดแต่สิ่งดีๆก่อนนอนสักหนึ่งหนึ่งประโยคนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กำ ก็เมื่อวานก็กำแล้วก็หลับไปเลยนะคะ แล้วตื่นมาก็ โชคดีกับหิน เพราะว่าหินเนี่ยนะคะ มันมีพลังงานนะคะ และตัวพลังพลังงานคือหินเนี่ย มันสะสมมา เป็นหลายพันปีมาก และ energy ของมันน่ะไม่ใช่น้อยเลยนะคะ แล้วมันก็จะส่งพลังที่ยอดเยี่ยมให้กับเราได้ค่ะ แล้วก็ บวกกับคำอธิษฐานของเราด้วยนะ มันก็จะยิ่งทรงอานุภาพมากๆเลยค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าลองดูนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีกับใจมากๆเลยค่ะ Love Love ค่ะ